ครับ สวัสดีครับอาณาจักรท็อปฮิตรวบรวมเรื่องราวที่สุดบนโลกใบนี้มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆด้านการผลิตรถยนต์ในแต่ละปีนะครับทำให้มีรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะความแรงและเร็วมากขึ้น ซึ่งก็โดนใจคนรักรถทั่วโลกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาณาจักรท็อปฮิตพาท่านผู้ชมมาชมรถที่เร็วที่สุดในปี 2022 ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วลุยกันเลย อันดับ 10 LAMBORGHINI SIAN Roadster ไฮเปอร์คาร์จากค่าย Lamborghini กับการพัฒนาด้านสมรรถนะการขับเคลื่อนอย่างสุดกำลังมาพร้อมเครื่องยนต์ V12 ทำให้มีพละกำลังสูงสุด 819 แรงม้า โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับ ภายใน 2.9 วินาที และมีสปีดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็นไฮเปอร์คาร์ที่จะผลิตออกมาเพียง 19 คันเท่านั้น และก็ถูกจับจองโดยมหาเศรษฐีผู้รักความเร็วหมดทันทีที่เปิดตัวเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 3.29 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆประมาณ 100 ล้านบาทนะครับ อันดับ 9 Pagani Huayra BC Roadster ไฮเปอร์คาร์สัญชาติอิตาลีนะครับ กับเวอร์ชั่นเปิดประทุนที่มีสมญานามว่าเร็วประดุจสายฟ้า กับภาพลักษณ์ที่มีสีดำเข้มขรึมน่าเกรงขามกันเลยทีเดียว เป็นการออกแบบที่เปี่ยมด้วยพลังและสมรรถนะในสไตล์ของ Huayra มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 ทำให้มีพละกำลังสูงสุด 800 แรงม้า และจุดเด่นคือสปีดความเร็วสูงสุดที่ 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีจำนวนการผลิตเพียง 40 คันในโลกเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 3.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆประมาณ 108 ล้านบาท อันดับ 8 McLaren Speedtail ที่ได้ชื่อว่าเป็นค่ายรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ สำหรับการเปิดตัว Speedtail ก็เป็นที่จับตามองอย่างมาก เพราะถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Hyper GT นะครับ ยังจำกัดการผลิตแบบ Limited Edition เพียง 107 คันทั่วโลกเท่านั้น ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ มีกำลังรวมกว่า 1,035 แรงม้า เข้าถึงความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 12.8 วินาที และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 2.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 70 ล้านบาท แต่ตอนนี้นะครับมีบางสำนักตีข่าวว่าราคาพุ่งขึ้นเท่าตัวอยู่ที่ราวๆ 157 ล้านบาท อันดับ 7 Aston Martin Valkyrie สำหรับไฮเปอร์คาร์พลังสูงรุ่นนี้ได้ร่วมมือกันระหว่าง Aston กับ Red Bull Racing Team ในฐานะหุ้นส่วนที่มีส่วนร่วมการสร้างรถสูตรหนึ่งด้วยกัน และรถไฮเปอร์คาร์ที่รับความนิยมระดับโลกมาหลายต่อหลายรุ่น รวมทั้งรุ่นนี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเข้าถึงพลังธรรมชาติอย่างสายลมที่พัดพาความอิสระในการขับขี่ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 มีกำลังรวมกว่า 1,139 แรงม้า โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับภายใน 2.5 วินาที โดยมีสปีดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีค่าตัวอยู่ที่ 3.2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 107 ล้านบาทนะครับ อันดับ 6 SSC Tuatara ไฮเปอร์คาร์สัญชาติอเมริกัน รุ่น Tuatara นะครับรุ่นนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการสานต่อความสำเร็จของ Ultimate Aero ที่เคยได้รับการบันทึกสถิติของ Guinness World Record ว่ามีความเร็วที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ 412.28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ภายหลังก็ถูก Bugatti Veyron Super Sport ทำลายสถิติลงไปสำหรับ Tuatara ตอนที่เปิดตัวก็มีการพัฒนาด้านสมรรถนะเครื่องยนต์เป็นแบบบล็อกอลูมิเนียม V8 ที่ให้กำลังอยู่ที่ 1,350 แรงม้า แต่บางสำนักได้กล่าวว่าถ้าใช้น้ำมัน E85 จะให้กำลังมากถึง 1,710 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ภายใน 2.5 วินาที และสปีดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 447 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 970,000 เหรียญสหรัฐหรือราวๆประมาณ 32 ล้านบาทไทย อันดับ 5 Devel 16 Devel 16 นะครับ รถยนต์ที่ถูกจับตามองตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2013 ในงานดูไบมอเตอร์โชว์นะครับ ว่าจะทำลายทุกสถิติรถที่เร็วที่สุด และก็มีข่าวคราวการพัฒนาเรื่อยมากระทั่งปี 2019 นะผลการทดสอบสมรรถนะความแรงของรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ V16 พร้อมเทอร์โบขนาดยักษ์ถึง 4 ตัวกันเลยทีเดียว มีกำลังสูงสุดถึง 5,000 แรงม้า ผู้พัฒนารุ่นดังกล่าวนะครับแต่อธิบายการทำงานของเครื่องยนต์ไว้ว่าเครื่องยนต์จะทำงานเป็น 2 แบบได้แก่การขับขี่ปกติในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์จะให้กำลังเพียง 800-900 แรงม้า จากกระบอกสูบ 8 กระบอกจากทั้งหมด 16 กระบอก แต่เมื่อกดปุ่มคำว่า Base นะครับที่ติดตั้งภายในรถ เครื่องยนต์ทั้งหมดและเทอร์โบทั้ง 4 ตัวจะทำงานส่งผลให้กำลังสูงสุดถึง 5,000 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ ความเร็วสูงสุด 480 กิโลเมตรถึง 515 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 33 ล้านบาทไทย อันดับ 4 Bugatti Chiron Super Sport 300 ไฮเปอร์คาร์รุ่น Limited Edition ที่ผลิตออกมาเพียง 30 คันเท่านั้น จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับคือตัวถังซึ่งจะมีช่วงท้ายนะครับยาวแปลกแตกต่างออกจาก Bugatti Chiron นะครับรุ่น original ของ Bugatti เองนะครับและแนวหลังคาลู่ลมมาพร้อมตัวถังสีดำส้มดูลึกลับและเท่สไตล์ Bugatti ติดตั้งขุมพลัง W16 พ่วงด้วยเทอร์โบ 4 ลูก ถูกปรับแต่งให้ส่งกำลังสูงสุด 1,600 แรงม้า สปีดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเปิดตัวนะครับก็แน่นอนว่ายอดจองเต็มทันทีอย่างรวดเร็ว ค่าตัวรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 3.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆประมาณ 118 ล้านบาทนะครับ อันดับ 3 Hennessy Venom F5 เบาเหมือนล่องลอยในอากาศ คือนิยามความแรงและเร็วของ Hennessy Venom F5 นอกจากความเร็วและแรงแล้วนะครับ รูปลักษณ์ของตัวรถก็ทำให้ถูกตั้งฉายาว่า Monster ซึ่งรุ่นนี้จะถูกผลิตออกมาเพียง 24 คันเท่านั้นนะครับ ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ V8 เทอร์โบคู่ เครื่องยนต์ก็ให้กำลังถึง 1,817 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ และสปีดความเร็วสูงสุดที่ 498 ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาสงวนกันอยู่ที่ 1.6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆประมาณ 52 ล้านบาทไทย อันดับ 2 Bugatti Bolide นี่คือไฮเปอร์คาร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในสนามของคนชอบความเร็ว ซึ่งด้าน Bugatti ก็เปิดเผยว่าเป็นรุ่นที่มีจุดประสงค์ในการผลิตเพื่อศึกษาวิจัยเท่านั้นนะครับ ในส่วนแผนของการผลิตจริงซึ่งหากมีขึ้นก็คงผลิตในแบบจำนวนจำกัด ถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีการตัดสินใจอย่างชัดเจนว่ารุ่นนี้จะผลิตมาเท่าไหร่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ W16 ขนาดใหญ่ จนทำให้มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 1,850 แรงม้า และจากการทดสอบก็ทำสถิติความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาสงวนกันอยู่ที่ 5.86 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 193 ล้านบาทไทยนะครับ อันดับ 1 Koenigsegg Jesko Absolut และอันดับ 1 ของรถที่เร็วที่สุดปี 2022 นะครับ ก็คือไฮเปอร์คาร์ที่เร็วแรงที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ ก็คือ Koenigsegg Jesko Absolut รถยนต์สัญชาติสวีเดนที่ได้รับความสนใจเรื่องการพัฒนาด้านความเร็วตลอดหลายปี นอกจากนี้ยังมีทั้งภาพลักษณ์ ความหรูหรา ความสวยงาม แตกต่างไม่เหมือนใครนะครับ มีแผนการผลิตและจำหน่ายเพียง 125 คันทั่วโลก วางเครื่องยนต์เบนซิน V8 เทอร์โบคู่ ให้กำลัง 1,280 แรงม้า และจะโหดยิ่งขึ้นนะครับ เป็น 1,600 แรงม้า เมื่อเติมแก๊สโซฮอล์ E85 ลงไป ส่งด้วยกำลังเกียร์ multi-clutch 9 สปีด ความเร็วสูงสุดที่ทำไว้นะครับ 530 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับ ราคาสงวนกันอยู่ที่ 2.8 ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 94 ล้านบาทไทยนะครับ 10 รถที่เร็วที่สุดในปี 2022 ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชม ดูและชอบใจฝากกดไลค์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ